สวัสดียามเย็นค่ะ อยู่ในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูนะคะ มาดูน้องๆ นี่ค่ะ น้องๆ น้องดำริมเล แม่ดำนะคะ แม่ดำได้ลูก2คอกแล้ว นี่คือลูกโตของแม่ดำ ก็มีแดงน้อยนะคะ แดงน้อยคนสวย รอดตายแล้ว คนเก่งแล้ว มีดำน้อยกำลังจะโตเท่าแม่นะคะ ดำน้อยนี่ ปีหน้าเซิงแน่ๆเลย นะเปรี้ยวซ่าของแม่ เปรี้ยวซ่ามาลูกมา แม่เป็นห่วงเปรี้ยวซ่าทั้งวันเลยลูกเอ้ยแต่ละวันแต่ละวันนี่ พร้อมพร้อมเปรี้ยวซ่านี่นะคะ จะหน้าดำไม่หิวนะคะ จะเล่นอยู่นะคะ ก็มีคนกินอาหารเม็ดอยู่ตัวเดียว ก็คือแม่ดำแม่ลูกอ่อนนี่เองนะคะ ที่กินอาหารเม็ด เปรี้ยวก็หิวนะคะ แต่เปรี้ยวกลัว เปรี้ยวไม่มากินเลย มาลูกมาเปรี้ยวเปรี้ยว หนูนาไปไม่ได้นะคะ เด็กวิ่งตาม นะเปรี้ยวเขากลัวนะคะ จริงๆเขาก็หิว เขากลัวโดนกัดเนาะพร้อมพร้อม พร้อมมากๆนะคะ พร้อมที่สุดเลยพร้อมกว่าแดงน้อยแล้ว แดงน้อยโตกว่าแล้ว เปรี้ยวซ่าเอ้ยเมื่อก่อนแดงน้อยจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ ขาดหัวแผลเหมือนเดิมนะคะ แม่มา7 วันแล้วยังไม่เจอหัวแผลเลย หัวแผลหายนะคะ มาที่นี่7 วันแล้ว แล้วก็ได้สมาชิกใหม่เพิ่มมา4 ตัว นี่นะคะ สมาชิกใหม่ของแม่ดำอยู่หลังพุ่มไม้ตรงนี้นะคะ อยู่ใต้ต้นสน นี่เนาะ ถัดไปก็จะเป็นตึกร้างนะคะ นี่ตึกสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวหนูนาจะพาไปดูน้องหมารุ่นคอกใหม่นะคะ ของแม่ดำหนูนาจะเอาน้องๆใส่ตะกร้านี่นะคะ ใส่ตะกร้าเอาไว้ แล้วก็ถ่ายรูปให้แฟนคลับดูนะคะ แม่แม่ FC ดู หันมาทางนี้เราเห็นรถบรรทุกนะคะ2 คัน ก็จะเป็นรถบรรทุกที่บรรทุก รถไฟฟ้านะคะ ที่จะมาลงที่ลานนี้เพื่อขับเนาะ บริการคนขับรถที่ลานนี้นะคะ เราจะมีแสงสีนะคะ ไฟแสงสีด้วย น้องๆก็จะมีเพื่อนนะคะ เขาก็ไม่มากวนนะคะ น้องๆเขาจะเล่น อยู่ในส่วนของเขานะคะ ก็คือ เล่นอยู่ทางลานดินทางโน้นนะ แม่หนูนาก็เป็นห่วงเปรี้ยวซ่าอย่างเดียวนะคะ เปรี้ยวซ่าไม่ค่อยได้กิน แม่ดำดำมาหาแม่เร็วดำดำมาคุยกับแม่ก่อน ดำเอ้ยเอาตะ เป็นยังไงลูกเอาตะกร้าไปใส่ลูกไหมนี่ เอาตะกร้าน้อยไปใส่ลูกไหมโอ้รนซาโอ้รนซาเดี๋ยวจะไปดูน้องของลูกของดำคอกนี้ก่อนนะคะ ว่า เอาเขาใส่ตะกร้าแล้วเขาจะน่ารักแค่ไหนนะคะ มาถึงที่น้องๆอยู่แล้วนะคะ จะเห็นพี่เปรี้ยวซ่าไหมนี่ พี่เปรี้ยวซ่าไม่ได้กินอะไรเลย เปรี้ยวซ่าอยู่ไหนเปรี้ยวซ่า แม่จะมาหาน้องๆเปรี้ยวแล้วนะ ไม่เห็นเปรี้ยวซ่านะคะ เอากระป๋องอาหาร เม็ดวางไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะหลบอยู่ในนี้เนาะ เห็นแวบๆอยู่ในกองหินนี้นะคะ หน้าดำกับแดงน้อยไม่หิว แม่หนูนาจะเข้าไปในป่านี้ จ้าเอเด็กๆของแม่ ทำอะไรกันอยู่นี่แม่ดำมาแล้ว ดำ ขอดูลูกหน่อยนะอยู่กันยังไง เอ้านอนกองกันอยู่ตรงนู้นเหรอฮะ อุ้ยนอนกองกันอยู่ตรงนู้นเห็นแต่ขาวๆอุ้ยนอนหมดเลยสี่ตัว นอนที่นอนกันไหมมาตัวขาวกันมาก่อนนะตัวขาว ว่าตัวนี่คือ ไม่เหมือนใครนี่ ตัวลำอาจจะอีจะอีจะอี มุตตื้อเลยมุตตื้อมานอนที่นี่ลูกอ่ะ เอาสองตัวมาสองตัวดำมาดำมา ดำน้อยมาลูกมามานอนที่นอนลูกมา นอนที่นอนมาน้ำตาลมาลูกมา นอนที่นอนลูกนอนที่นอน นี่เด็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ อุ้ย เด็กๆนอนอยู่ตรงนี้ นอนตรงนี้ลูกจะได้อุ่นจะได้อุ่น จะได้อุ่นจะได้อุ่นเข้าตะกร้าไหมนี่เข้าตะกร้าไหม นี่สองตัวว้ายตะกร้านี้ได้สองตัวเอง สามตัว สามตัวแล้วก็สี่ตัว โอ้โหแม่จับใส่ตะกร้าสี่ตัวเลย ดำแม่เอาลูกไปถ่ายรูปหน่อยนะ นี่นะ นี่แม่หนูนะเอาเด็กๆมาเที่ยวแม่ดำอย่าห่วงนะ แม่ดำนี่ลูกหนูอยู่นี่ลูกตาอีตาอี <laughs> ให้นอนในตะกร้าตาอีดำ ดำดูแลลูกนะลูกนะ ลูกเธอ8ตัวแล้วนะ ดำเอ้ย ดำ แม่ช่วยเลี้ยงนะ สี่ตัวอยู่ในตะกร้าก็สี่ตัวอยู่ข้างนอก เอา เด็กน้อยเห็นน้องแล้วเป็นยังไงลูกแดงน้อย เด็กน้อยงงงงเดี๋ยวแม่ช่วยเลี้ยงนะ แม่ช่วยเลี้ยงเด็กๆโอ้ยโอ้ลุนชาโอ้ลุนชาโอ้ลุนชาลูกโอ้ลุนชานอนในนี้นอนในนี้ลูก นอนในนี้นอนในนี้วายวายสี่ตัว สี่ตัวสี่ตัว ขาวอย่าออกมาลูกขาวน้อย ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะมาช่วยหนูนาตั้งชื่อน้องๆหน่อยนะคะ ตัวขาวหนึ่งตัว ก็เป็นลูกของลุงขาวเนาะโอ้โอ้โอ้วาย ตามสนิทเหมือนแม่เลย ดำด่างดำด่าง ดำด่างหนึ่งตัวดำด่างดำด่างดำด่าง น่าดึงมานะ แล้วก็น้ำตาลน้ำตาล ขาวนี่แข็งแรงมากเลยน้ำตาลหน้าโหดมากเลยลูก เป็นผู้หญิงทำไมหน้าโหดจังนี่ฮะเป็นผู้หญิงทำไมหน้าอย่างนี้นี่ฮะ เป็นผู้หญิงทำไมไม่น่าละมุนเลยเนี่ย ดูโตมาหนูก็ช่วยแม่ หนูโตมาหนูก็สวย เอ้าแดงน้อยงงไหมลูกแดงน้อย แดงน้อยจ้องอยู่ตรงนั้น ดำก็นอนรออยู่ตรงนี้ ไปแม่เอาไปส่งปะไปแม่เอาไปส่งนะ ดำเฝ้าลูกนะคะ ไปแม่เอาลูกไปส่งแม่เอาลูกไปส่งอุ้ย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 นอนลงนอนลงนอนลงขาวขาวซนจังเลย นี่หนูนาพามาดูน้องหมา น้องหมาจรน้องหมาริมเลน้องหมาไม่มีเจ้าของ ค่ะหนูนาก็ให้ข้าวแม่เขา กับน้องกับพี่ๆเขา แล้วก็คลอดพวกเขาออกมาอีกทีนึงนะคะ อ่ะมาช่วยหนูนาเลี้ยงน้องๆเด้อค่ะ โดยการรับชมคลิปชมโฆษณาแล้วก็กดไลค์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ เอาน้องๆไปคืนแม่ดำก่อนนะคะ <laughs> แม่ดำว่ายังไงลูกแม่ดำ ห่วงไหมห่วงไหม ห่วงลูกไหมไม่ห่วงสำหรับแม่หนูนาหนูไม่ห่วง คนอื่นหนูห่วง ไปแม่เอาไปคืนนะแม่เอามาคืนแล้วนะ แม่เอาเด็กๆมาคืนแล้วนะ ไปลูกไป ไปลูกนอนในตะกร้านะ นะ อู้จนเก่งของแม่ตั้งหลาย นอนในตะกร้าอุ่นๆเลยนะคะ เห็นแต่ตัวขาวโอ้โห มืดตะลึดตึ๊ดตื่อเลยราตรีสวัสดิ์ครับ เช้าๆหนุ่มๆ